อายุยี่สิบเก้ามึงต้องเป็นผู้หญิง
เพื่ออะไรวะเนี่ย
เสือสีฟ้านี่โตเก่งข่อยเลย
เคยรู้สึกเววา
ลูกพี่กับโตเก่ง ว่าเป็นลูกพี่ป่ะ ว่าเป็นลูกพี่ป่ะ
เคยมองหา
อันนี้ซื้อซื้อเสื้อใส่
ความรักนั้นมันอยู่ที่ใด
โอ้ตั้งแต่สมัยใส่เสื้อเพชรลำเพลินน่ะ
โลกใบใหญ่เหลือเกินมีผู้คนอยู่มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉันได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่
งานแรกของไปปลาย
ใบ เดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ
แต่งหน้ากับว่าเป็นเงินครับ
แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้
ร้องไห้ ขี้แง
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
ไม่ใช่เบนกับไปปลาย พูดได้ปะ ไม่ใช่เบนกับไปปลาย
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม
ไป รู้แล้วว่าปากเหมือนเพลงเหมือนพ่อ
หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
เหมือนเป๊ะเลย ไปไปแล้วพ่อใหญ่เชง
ว่าเธอนั้นคือความรัก
รับรางวัลจากจุ รับรางวัลจากลูกทุ่ง
ก็เป็นรัก
คมชัดลึกก็มา
ที่ดีจนไม่มีคำบรรยา
B
ย
U B G B T
โช ค เหลือเกิน
งานแรกของลูกป่าย
ที่มีเธอเดินข้างกาย ชีวิตมันได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย
ไว้
เธอเป็นมากกว่ารัก
อันนี้เป็นเจ๊ค่ะ
เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ
ขอบคุณนะแม่ ขอบคุณที่ ไม่ ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน แม่ก็ยัง กัดฟันสู้ แล้วก็ส่งลูกคนนี้จนเรียนจบมหาลัย
ไปไปคนนี้ครับ
มหาลัย
เธอเป็น
ใบปริญญาปีใบปริญญาใบนี้ ก็เหมือนหยาดเหงื่อของแม่
ใช้เวลาทั้งชีวิต
เตงว่า รักเตงมากๆนะ
รอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจ เธอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ
มีเฮียเบสด้วยเด็กกีตาร์ พี่อันพี่อัน
ฉันคือเธอ
ผลปรากฏว่าวันนี้ไปไปเอาคุดไว้แต่เอาทองขายแล้วครับ
Happy birthday to you.
เอาดูอีกครั้งหนึ่งครับผมนอนอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนหรอกครับ ไปมันคือหนาอ้วนแต่ที่กี้ นะ
มากไกลครับ
เก็บมันคือหนาอ้วนแต่ว่า
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนนะครับ